oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะคะแต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เล่นไปอ่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อยแต่ถามว่าสนุกไหมมันสนุกมากแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนท้าทายเรื่องนึงในชีวิตหนูเลยคือมันแบบมันยากที่สุดแล้วอ่ะแล้วก็ เราก็อยากทำออกมาให้มันดีเพราะยิ่งแบบตอนที่ใต้ล่าผลตอบรับมันออกมาดีคนคาดหวังเราพอเรามาเล่นเรื่องนี้เรายิ่งแบบ ต้องทำให้มันดีอ่ะไม่อยากให้คนดูผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันเป็นความคาดหวังคนดูมันเป็นแรงกดดันมันเป็นว่าทำให้เราเฮ้ยต้องพัฒนาต้องพยายามนะเพราะเขารอเราอยู่
ถามว่าเป็นแรงกดดันไม่ได้กดดันแต่มันทำให้หนูพัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นนะคะเหมือนแบบมันดีแล้วเราต้องดีอีกดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้งานแต่ละเรื่องของเบญอะกว่ามันจะรับกว่าจะตกลงกว่ามันต้องแบบคิดเยอะขึ้นไหมมันต้องแบบเฮ้ยเราอยากเล่นอะไรอีกเพราะคนดูเขาแบบอยากเห็นเบญไปต่อ
คิดเยอะ คิดเยอะ คิดเยอะค่ะยอมรับเลยเพราะว่าหลังจากจบใต้ล่ามาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆจากทางผู้ใหญ่คือเหมือนแบบพอจบละครใต้ล่าปุ๊บใช่ไหมคะเรื่องเขาก็ส่งบทเรื่องนี้มาให้เลยแล้วพอเราอ่านปุ๊บเราแบบ
อ่า อืม
เฮ้ย
สนุกใช่ไหม
มันสนุกแล้วมันเป็นบทใหญ่มากคือมันเป็นตัวดำเนินเรื่องของเรื่องทั้งหมดเลยอะค่ะมันเหมือนเป็นเรื่องของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับโอกาสดีขนาดนี้ทำไมเราจะไม่รับหนูก็ตกลงที่รับเลยแล้วก็อีกแล้วเหมือนแบบพี่ป้อนก็บอกว่าอีก2 อาทิตย์เปิดนะคือมันแบบแทบจะไม่ได้เตรียมตัวเหมือนแบบ กึ่งดีใจกึ่งตกใจอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แซวป๋าไหมป๋าคะงั้นเล่นเหรอคะพี่บอลอย่างเงี้ย ไม่เล่นเลยเหรอ
ก็บอกว่าป๋า2 อาทิตย์จริงเหรอเนี่ยนี่ตอนแรกคิดว่าพูดเล่นเขาบอกจริงอีก2 อาทิตย์เปิดกล้องเลยแล้วก็อีก1 อาทิตย์ fitting หนูฮะ
เร็วมาก
<laughs> เดี๋ยวแล้วหนูเล่นกับใครยังไม่รู้เลยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า
แต่ก็
เชื่อแหละว่าบทมันสนุก
ใช่ค่ะคือหนูเคารพบทเหมือนถ้าหนูอ่านแล้วบทมันดีบทมันน่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รับเลย
เห็นว่า
แม้จะไม่ใช่นางเอกแต่คือก็เป็นตัวเด่นตลอดเลย
คือมันเป็นผีที่ไม่ธรรมดา
ได้โอกาสที่ดีต้องขอบคุณผู้ใหญ่
เออเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นผีที่แบบไม่ได้เป็นผีแบบผีเฉยๆนะไม่ธรรมดา
ใช่ตอนแรกหนูคิดว่าจะเป็นผีที่แบบน่าเกลียดกว่านี้แต่ปรากฏว่าเราถ่ายไปถ่ายไปมันไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะเป็นแบบเป็นผีหน้าตาดีด้วยซ้ำ เราจะไม่พูดสวยเราพูดหน้าตาดีก่อนกึ่งกลางค่ะ
เป็นผีสวยแต่อาจจะมีหลายเวอร์ชันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะมีแบบผีก่อนที่จะรับเลือดผีรับเลือดแล้วก็ผีที่เป็น ฝึกปีศาจมนต์ดำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายสีหลายเวอร์ชันมากค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้จริงๆยากนะเพราะมันมีหลายอารมณ์ความ
ยาก คือเอาง่ายๆเราไม่เคยเล่นเป็นผี แล้ว ปกติเล่นเป็นคนมาโดยตลอด <laughs> พอเป็นผีปุ๊บอะแล้วผีที่มันมีพลังอำนาจอีกต้องมา เล่นของมีของในตัวมันจะต้องคือมันต้องเล่นทั้งตัวค่ะไม่ว่าจะด้วยคำพูดอย่าง อย่างเสียงน้ำเสียงเวลาเล่นน่ะก็ไม่ใช่เสียงปกติของเบญเบญต้องดัดเป็นอีกเสียงหนึ่งในการเล่นอะไรเงี้ยมันเหมือนมันต้องคุมตัวเองทั้งหมดทั้งร่างกายสรีระเวลาเล่นมันต้องแบบเกร็งไปหมดเลยมันจะมีติดเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเนี้ยแล้วเวลาติดเล็บหนูก็จะเป็นง่อยอยู่ในก็ กับมันจับอะไรไม่ได้เหมือนหนูเป็นง่อยเวลาจะเข้าห้องน้ำทีต้องให้พี่เขาถอดกางเกงให้หนูพี่หนูแบบขออุ้ยแบบ ต้องขอโทษเขาทุกครั้งแบบ ขอโทษนะอะไรเงี้ยแต่มันแกะเล็บออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อันไหมแบบไม่เกรงใจพี่เขาอะไรเงี้ย
มีก็ต้องอ่านคือต้องแบบที่สุดแล้วถึงจะแบบเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ความทุ่มเทของเธอนี่แหละเพราะจากบทแล้วว่ามัน
มันทุกคนพี่แล้วไหนจะ location ที่ไปป่าไปเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบโอ้สุดแล้วถ้าหนูเล่นละครเรื่องนี้จบหนูว่าหนูบรรลุ
จริงๆมัน
<laughs> บรรลุ
ต้องหาคนมาต่อบทเป็นเพื่อนไหม
อะไรนะคะ
มีคนมาต่อบทเป็นเพื่อนเราไหม
ไม่ยังเนี่ยไม่มีค่ะ เข้าเก่งเข้าเก่ง
มีไหม
โอเค
มันต้องมีใครแบบมาต่อบทกับเราเป็นพิเศษไหมมีบ้างไหม มีคนช่วยไหม เออมีคนช่วยไหม
เมื่อกี้ถามเรื่องสุขภาพปะคะเอาไม่ใช่
ว่าไงล่ะ
ค่ะ
มีใครทักมาแบบว่าเดี๋ยวช่วยต่อบท
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มีค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่ามีหนุ่ม ประกาศอะไรอย่างเงี้ย คือยังไงอะคะ
ก็อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปค่ะก็ยังคุยกันอยู่ค่ะคุยกันอยู่
ก็ถือว่ายังคุยกันแบบเพื่อน
ใช่เป็นพี่น้องค่ะคุยกันอยู่ค่ะ
ยังไม่ให้สถานะ
ยังอ่ะเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ย เขายังไม่ได้พูดอะไร เขายังไม่ได้พูดอะไร
จริงๆระยะที่คุยกันมา
สักพักแล้วค่ะสักพักแล้วแต่ด้วย เรื่องนี้หนูทำงานค่อนข้างที่จะหนักมากแทบจะแบบเอาง่ายๆไม่ได้เจอกันเลย เนี่ยค่ะ
แต่ว่ายังคุยไลน์กันตลอด
มีค่ะก็มีคุยเวลาเหนื่อยเราก็ยังแบบมีการคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ถามว่าแบบมันยังไม่มีการพัฒนาเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบต้องมาเรียนรู้จริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แสดงว่าเราทำงานเยอะเขาก็เข้าใจ
เข้าใจค่ะเพราะว่าเขาก่อนที่เขาจะมาคุยกับเบญเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเราทำงานค่อนข้างที่จะหนักค่ะและเรื่องนี้บทมันหนักด้วยพี่หนูทำงานแบบ4 วันอะ7 โมงถึง4 ทุ่มแทบจะทุกวันเลยมันแบบเยอะอะค่ะ
และอย่างอาชีพของเขาอะค่ะเบญก็ต้องทำงานเยอะเหมือน
ใช่มันก็ด้วยไงมันถึงบอกว่ามันไม่มีเวลาไงเพราะด้วยเขาก็ ทำงานทุกวันเยอะกว่าเราอีกด้วยซ้ำอะค่ะมัน7 วันเลย
เพราะเป็นรูปแบบของเขาเรียกว่าอะไรการคุยกันที่มันโตขึ้น
อะไรนะคะ
เป็นการคุยกันที่มัน คนที่โตขึ้น
ใช่มันเหมือนผู้ใหญ่โตกันแล้วมันไม่ได้เด็กๆที่แบบต้องเจอต้องนู่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
จากระยะเวลาที่คุยกันมามันรู้สึก พัฒนาขึ้นไหมโอเคขึ้นไหม
หนูว่านิ่งๆค่ะนิ่งๆนิ่งๆไปต่อค่ะไปต่อได้เพราะด้วยตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสไงว่าหนูจะต้องมีความรักหนูไม่ได้โฟกัสอย่างนั้นแต่หนูตอนนี้หนูโฟกัสที่งาน
แต่ก็ยังแบบไปต่อ
เออ
เออ
แต่ไม่ได้มีใครเข้ามาเพิ่มใช่ไหม
<laughs>
ฮอตไหมเป็นสาวฮอตไหมล่ะเป็นสาวฮอตหรือเปล่า
เออฮอตไหมตั้งแต่
ยังไม่มีเพราะมันหนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยพี่ทำงานแบบมันหนักแล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเจอคือเพื่อนก็แทบจะแบบแค่ไปเจอที่คอนโดเพื่อนด้วยซ้ำเพื่อนสนิทหนูอะไรอย่างเงี้ยไปเจอไปกินข้าวที่คอนโดเพื่อนแล้วก็กลับแค่นั้นเลยจะไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆยังไม่มีเวลาไปเลย
จริงๆเหมือนตัวเราเองเราที่ไม่พร้อมที่จะแบบเปิดเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแบบรับใครเข้ามา
หนูเปิดนะ หนูเปิดนะแต่แบบมันยังไม่ได้แบบ
มันยังไม่ชัวร์
มีใครที่มันชัวร์ค่ะใช่
แล้วตอนนี้สถานะก็คือสาวโสดมีคนคุย
ค่ะ ค่ะโสดมีคนคุย
เออ
แล้วมีคนคุย ค่ะ
รู้ใจ
คุยคนเดียวคุยคนเดียวไม่ใช่
หนุ่มๆเริ่มจ้องหนุ่มๆเริ่มช่องเราบ้างไหม
อ่ะเรื่องอื่นไหมเรื่องอื่นเรื่องอื่นมีอะไรไหมคะมีอะไรอีกไหมคะ
มีไหมอ่ะดาว TikTok
อ่ะ TikTok ก็ดีค่ะช่วงนี้แบบไปไหนมาไหนคนก็จะแบบพี่มีล่าสุดไปร้านกาแฟ มีคนเดินเข้ามาทักเป็นดาว TikTok ปะเดี๋ยวนะฉันเล่นละครมา7-8 ปี เป็นนักแสดงจำหนูไหม <laughs> จำหนูก่อนหนูก็แบบเอออย่าเรียกว่าดาว TikTok ค่ะพี่เรียกว่าเล่น TikTok ก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าคอนเทนต์มาตลอด
มันว่าง <laughs> ไม่หมายถึงว่ามันเป็นช่วงที่เราคลายเครียดได้อะอย่างละครสมมุติว่าเราว่าง3 4 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยช่วงไหนที่ว่างไม่รู้จะทำอะไรนั่งสไลด์ TikTok หุ้ยคลิปนี้น่าเล่นตลกดีเราก็อัดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูอะตั้งเป้าให้กับตัวเองว่า เหมือนถ้าใครอยากดูสวยอะไปดูใน IG ใครอยากคลายเครียดอยากดูอะไรที่ตลกไปดูใน TikTok อะไรอย่างงี้จะได้มีหลายแบบให้คนดูอะไรอย่างงี้
ถ้าใครอยากดูผลงานดูละคร
ใช่ค่ะ
จริงๆมันทำให้ฐานแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ด้วยนะคะด้วยค่ะเหมือนแบบทุกวันนี้คนหันมาเล่น TikTok กันมากขึ้นแล้วพอเขาเห็นเราอ่ะมีคนจำหนูได้จาก TikTok คือเยอะมากอันนี้ต้องยอมรับจริงๆค่ะเวลาไปต่างจังหวัดเนี้ยหนูก็ยังไม่หนูยังแบบอึ้งอยู่เลยว่าทำไมเขาถึงแบบดูใช่เพราะหนูติดตามพี่ใน TikTok นะหรือป้าๆที่เขาอายุค่อนข้างที่จะเยอะเขาก็ยังดูเลยเราก็เฮ้ยเออแสดงว่า TikTok มันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เวลาจะทำแต่ละอันแต่ละคอนเทนต์เราต้องคิดหนักไหม
ถามว่าคิดหนักไหมหนูว่าไม่ค่อยคิดหนักคือหนูว่าจะแบบเหมือนเวลาเลื่อนเจออะไรหนูจะ save ไว้ แล้วถ้าวันไหนว่างหนูจะอัดทีวันละ3-4คลิปแล้วค่อยๆลงใช่เราก็ไม่ได้นั่งเล่นทุกวันนะเราก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้นเข้าใจปะแต่วันไหนที่มันว่างโอเคเราจะทำเก็บไปสต็อกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหนึ่งคลิปมันไม่ได้
ใช่ มันก็มีบางอันอย่างล่าสุดที่แบบที่ ซื้อพิซซ่าได้ฟรีก็เยอะอยู่ก็หลายเทคอยู่นะคือมันก็แล้วแต่ว่าอันไหนที่มันแบบ ที่มันเป็นคอนเทนต์ที่มันยาวๆก็ต้องใช้เวลาค่ะ
ตั้งเป้าไหมเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงจะเป็นแล้วละที TikTok เอาว่ามา
โหหนูตั้งเป้าว่าหนูต้องได้ล้านวิวแล้วล่ะล้าน follow ล้าน follow ค่ะ ตอนนี้900,000แล้ว อีก100,000อีก100,000คน
ไม่เบานะ900,000แล้วอะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ